รายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 เพื่อคัดเลือกกตปน.ต้นแบบระดับประเทศ รุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 เป็นหน่วยงานในสังกัดสพฐ.รับผิดชอบเขตบริการ 6 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัด 154 โรงกับ 2 สาขา บริหารงานโดย นายมติชนมูลสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่อีก 3 คน ได้แก่ นายบุญส่งขันทอง นายพัชระงามชัด และนางธิติพรเขมกรรม คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา กตปน.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 องค์ประกอบที่ 1 ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนำนโยบาย ยุทธศาสตร์ และจุดเน้นของชาติ กระทรวงศึกษาธิการ สพฐ.และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงสู่การปฏิบัติ ผ่านกระบวนการ 5A&P โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูล ทุกคนทุกภาคส่วนร่วมกันตระหนักรับรู้ สู่การปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นร่วมกันสรุปผล ซึ่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดร่วมรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ทุกกระบวนการอยู่ภายใต้การมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน และจัดทำคู่มือในการนิเทศ ตรวจสอบ ประเมินผล ติดตามการจัดการศึกษาครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 ด้าน 1. ด้านวิชาการ เช่น สถานศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปพัฒนาผู้เรียน การยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยให้สถานศึกษาพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ 3R และ 8C การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 2. ด้านงบประมาณ เช่น พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ การจัดระบบบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ ร่วมวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา ความต้องการ 3. ด้านการบริหารงานบุคคล เช่น วางแผนบริหารอัตรากำลัง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่ ดำเนินงานจัดสรร บรรจุ แต่งตั้ง ย้ายโอนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรฐานจริยธรรมครูและบุคลากรทางการศึกษา 4. ด้านการบริหารทั่วไป เช่น พัฒนาระบบสำนักงานอัตโนมัติในการรับส่งหนังสือ ระบบสารสนเทศผ่านเว็บไซต์ ตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารสถานที่ให้ปลอดภัยและเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน กำหนดนโยบายด้านอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ว่า ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี ห้องเรียนดูดี ประเด็นที่ 1.2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ขับเคลื่อนโดยใช้รูปแบบพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5A&P โมเดล สู่คุณภาพ 5Q ส่งผลให้มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศได้แก่ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม วัดธาตุโมเดล ประจำปี 2565 รูปแบบการเรียนรวมแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ตำบลเป็นฐานของโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา วัดธาตุโมเดล ประเด็นที่ 1.3 การบริหารจัดการ ผลการประเมินด้านการบริหารงบประมาณ ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด การขับเคลื่อนนโยบายของสพฐและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 การดำเนินงานสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีผลการประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนที่ 2 ผลการดำเนินงาน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ในภาพรวมเขตพื้นที่การศึกษา มีคะแนนเฉลี่ยโดยรวมเพิ่มขึ้น 0.84 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ และมีพัฒนาการทุกด้าน ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน และมีพัฒนาการ ประเด็นที่ 1.4 มีการจัดทำรายงานสรุปผล และวิเคราะห์ผล รายงานต่อคณะกรรมการกตปนและผู้มีส่วนร่วม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้รับทราบ องค์ประกอบที่ 2 ประเด็นที่ 2.1 ผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA ออนไลน์ ปีงบประมาณ 2565 ได้ลำดับที่ 23 ของประเทศ คะแนนรวม 99.38 อยู่ในระดับ AA ได้รับโล่รางวัลสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่มีผลการประเมินการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสพฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เป็นองค์กรคุณธรรม ระดับส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมเครือข่ายขยายผลเขตคุณธรรม ภายใต้โครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ 2565 ผลการประเมินองค์กร ประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับคุณธรรมต้นแบบ ความสำเร็จจากการดำเนินงานของสถานศึกษา 1. โรงเรียนบ้านพันพร้าว ได้รับรางวัลคุณภาพดีมาก ระดับประเทศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง บริษัทสร้างการดี 4.0 2. โรงเรียนดงเว้นดงเจริญวิทยา ได้รับรางวัลระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 17 ปีการศึกษา 2565 3. โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 13 ผ่านการคัดเลือกจำนวน 3 โรงเรียน และโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว จำนวน 12 โรงเรียน ผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของครู 1. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 2. รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต 3. รางวัลครูดีของแผ่นดิน ผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของนักเรียน รางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 17 ปีการศึกษา 2565 รางวัลดีระดับประเทศ รางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดบรรยายธรรม ระดับภาคส่งที่ 8 และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2565 รางวัลเด็กดีของแผ่นดิน ผลความสำเร็จการดำเนินงานของผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล กลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ประเภทศึกษานิเทศ รางวัลผลงานระดับคุณภาพ ดีมาก เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี รางวัลชนะเลิศวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการปลูกฝังคุณธรรม ศีลธรรม ในโรงเรียนวิถีพุทธ ระดับภาคส่งที่ 8 ประจำปี 2565 ประเภทศึกษานิเทศ ประเด็นที่ 2.2 ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของคณะกรรมการกตปน ผลการประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ประเด็นที่ 2.3 ผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ในสังกัด ปีการศึกษา 2564 มีโรงเรียนที่เปิดสอนระดับชั้นประถมวัยจำนวน 143 โรง มีผลการประเมินทั้ง 3 มาตรฐาน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 25.9 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 153 โรง มีผลการประเมินทั้ง 3 มาตรฐาน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 15.25 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนมีวิชาการ วิชาชีพ วิชาประคองชีพ บนพื้นฐานของความแตกต่างแต่ละบุคคล